I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
วะ เวนเอ้ย ไอสัตว์ประหลาด ท่านพี่ ก่อนที่การทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่จะมาถึง พวกเราจะต้องออกไปจากถ้ำสันเขาเหนือ การทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ ท่านพี่พวกเราจะต้องรีบกันแล้ว ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ฮงมูกะเย ถึงข้าจะต้องตายในถ้ำสันเขาเหนือแห่งนี้ ข้าก็จะต้องสู้กับไอ้ขอทานเท่านี้ ท่านพี่ ไอ้สารเลว เจ้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถจะจัดการข้างั้นหรือ ยะ ฮงมูกะเย ก่อนอื่นข้าจะฉีกแขนขาของเจ้าออกมาเป็นชิ้นๆ แล้วจากนั้น ข้าจะสังหารพวกโครยอซะ สังหารพวกเขางั้นหรือ อะด้วยฝีมือเจ้างั้นหรือ อะท่านพี่ แค่แค่ท่านพี่ อะอึท่านพี่ อดทนไว้ ถึงแม้เจ้าจะไม่เคารพชีวิตของผู้อื่น แต่เจ้าใส่ใจชีวิตอันมีค่าของพี่ชายของเจ้า เจ้า ทำไมเจ้าจะต้องทำถึงขนาดนี้เพื่อแทรกแซงตระกูลม่อหยงด้วย แทรกแซง ข้าจำไม่เห็นได้ว่าข้าแทรกแซง พวกเจ้าต่างหากที่มาหยุดข้า ไร้สาระ แม้แต่ในเปิ่นซีทองคำที่เราแอบสะสมไว้ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ข้าตามร่องรอยของคนสองคนมาจากโครยอ ร่องรอยทั้งสองนำข้ามาที่เซี่ยงหยางและตระกูลม่อหยง สองร่องรอย หนึ่งในนั้นมาจากทูตจากหยวนที่เดินทางมาโครยอเมื่อสิบปีที่แล้ว ถ้าเป็นสิบปีที่แล้วมันก็คือช่วงเวลาที่ประตูของตระกูลม่อหยงปิด บางทีมันอาจจะเป็นการกระทำของเซี่ยงหยางและจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเจ้า อีกสิ่งหนึ่งเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเมื่อสิ้นสุดการปิดประตูของตระกูลเจ้า และเมื่อคนบริสุทธิ์จากโครยอถูกลักพาตัวมา ในตอนนั้นเด็กสาวคนหนึ่งก็ถูกลักพาตัวไปพร้อมกับคนอื่นของโครยอด้วย ข้ากำลังตามหาเด็กคนนั้น เขากำลังตามหาเด็กคนนั้นเหรอ การทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ การทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีทาง ท่านพี่กับข้ายังติดอยู่ที่นี่ อะไรกัน แรงระเบิดที่รุนแรงเช่นนี้ เจ้า เจ้าเป็นผู้ที่ซ่อนวรยุทธ์ของเขา ในชนบท ไร้ประโยชน์ที่จะฟื้นความตาย ที่นี่จะเป็นหลุมศพของเจ้า ถึงเจ้าจะสามารถมีชีวิตออกไปจากที่นี่ได้ พวกเราก็จะตามหาเจ้า สิบห้าวันต่อมา พลับพลาของตระกูลม่อหยง จนถึงวันนี้ ที่ท่านพ่อของเจ้าโศกเศร้า ควางซอง แม้เจ้าจะตายอย่างเปล่าประโยชน์ พ่อจะไม่โศกเศร้าอีกต่อไป การตายของเจ้าจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยของตระกูลม่อหยง เพราะข้าเชื่อว่ามันเป็นแค่รากฐานเล็กๆ ด้วยจิบสุดท้ายของสุราพันธิวานี้ ข้าจะลืมความโศกเศร้าที่สูญเสียเจ้าไป เพื่อประโยชน์ของตระกูลการหลั่งเลือดจะไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัว ก่อนอื่น ข้าจะกวาดล้างผู้ที่เหลืออยู่ของหมู่บ้านแดระยอก พวกเราจะเริ่มต้นจากหมู่บ้านแดระยอกแล้วร่วมกับฝ่ายอื่นๆ พวกสารเลวจากทั้งห้าตระกูลจะไม่กล้าทำอะไร ข้าสูญเสียมาก แต่ว่าขอเวลาอีกสักหน่อยแผนการของข้าก็จะไม่ถูกใครขัดขวางอีกต่อไป ไอ้หนุ่มบัดซบนั่น ทำไมไอ้สารเลวนั่น ทั้งชื่อ อายุวรยุทธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับมันไม่เป็นที่รู้จัก ข้าสงสัยว่ามันเป็นลูกศิษย์ของใคร วรยุทธ์ของมันไม่ใช่สิ่งที่ข้าจะเคยเห็นมาก่อน ไม่สิ คิดไปก็ไร้ประโยชน์ ไอ้เวรนั่นมันตายไปแล้ว พร้อมกับถ้ำสันเขาเหนือที่ถล่มลงมา จริงสิ นั่นก็เพียงพอแล้ว หึม เจ้า เจ้า ข้าบอกเจ้าแล้วมิใช่เหรอ ข้าจะมาเอาชีวิตของเจ้า เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจเสมอ เมื่อการทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ถูกกระตุ้นขึ้น ข้าคิดว่าทุกอย่างคงจะจบลงแล้ว ไม่อยากเชื่อว่ามันง่ายมากที่จะออกมาได้ ขอบคุณเจ้า ไม่ใช่แค่ชาวโครยอเท่านั้น แต่รวมถึงเทวทูตลมเหนือและผู้รอดชีวิตจากหมู่บ้านแดระยอกที่หนีออกมาได้ อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องที่ดีมากที่จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้อีกครั้ง เจ้า เด็กผู้หญิงที่เจ้ากำลังตามหา เป็นไปได้ไหมว่านางเป็นผู้หญิงที่มาจากตระกูลหัน เจ้ารู้จักนางด้วยหรอ ตอนนั้นนางน่าจะอายุประมาณหกหรือเจ็ดขวบ ข้าถูกขังอยู่ที่นี่เป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนนั้นพวกมันจับชายหญิงทุกวัย อย่างไรก็ตามผู้หญิงและเด็กที่ไม่มีแรงที่จะทำงานขุดจะถูกขายไปให้กับพ่อค้าทาส หลังจากนั้นพวกเขาก็จะนำเงินไปขุดถ้ำสันเขาเหนือ ในช่วงเวลานั้นเด็กผู้หญิงชาวโครยอจากตระกูลฮันก็ถูกจับมา ชื่อของนาง ถ้าข้าจำไม่ผิดนางชื่อ ฮันซังอา นางดูไม่เหมาะสมกับวัย นางฉลาดและเย็นชา แต่ไม่ว่านางจะฉลาดเพียงใดยังไงนางก็เป็นแค่เด็ก ในไม่ช้านางก็ถูกขายให้กับตลาดค้าทาส สมุดบันทึกการดำเนินการทาสอาจจะอยู่ที่ม่อหยงตงชอน ถ้าเจ้าพบสมุดบันทึกเล่มนั้นเจ้าอาจจะหาฮันซังอาเจอม่อหยงตงชอน ข้าว่าทั้งหมดนี้จะจบลงด้วยความสัมพันธ์อันเลวร้ายข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ข้าจะให้เจ้าเจ็บปวดยิ่งกว่าตาย แล้ว ตอนนี้มันถึงเวลาที่กรรมทั้งหมดจะตามสนองเจ้าแล้ว ท่านพ่อ นี่ข้าเอง กุนซอง พวกเราเตรียมการที่จะเข้าร่วมกับสมาพันธ์จอมยุทธเหล็กตามที่ท่านสั่งแล้ว ข้าและจิอามาที่นี่เพื่อแจ้งให้ท่านทราบ เหตุผลที่เราทำลายหมู่บ้านแดระยอกจากสมาพันธ์จอมยุทธเหล็กเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตระกูลม่อหยง แล้วพวกเรามาที่นี่เพื่อคารวะท่านก่อนที่พวกเราจะจากไป ท่านพ่อ อาท่านพ่อ จีอา ไปตามหมอมาเร็วเข้า ท่านพ่อแข็งใจเอาไว้ ท่านพ่อ เจ้าได้ในสิ่งที่ต้องการหรือเปล่า การร่ำสุราภายใต้แสงจันทร์ มันต้องอร่อยมิใช่น้อย ตอนนี้ม่อหยงตงชอนกลายเป็นคนชั่วของโลกใบนี้แล้ว เขาเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษแห่งเซี่ยงหยาง เจ้าคิดว่าไงถ้าจะดื่มสุราสักจอกในวันสุดท้ายของเขา ข้าไม่ใช่คนที่อ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้ ดังนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่ข้าจะดื่มสุราเพราะเขา ข้าพอใจมากที่ได้รับเบาะแสของลูกสาวของท่านอาจารย์ เจ้ามันคนเลือดเย็น จากมุมมองของเขาเจ้าเป็นแค่คนเลวที่จับตัวเพื่อนๆของเจ้า แต่ข้าจะดื่มเพิ่มขึ้น ข้าต้องดื่มชดเชยที่ข้าไม่ได้ดื่มตอนที่ข้าถูกขังอยู่ในถ้ำสันเขาเหนือ อย่างไรก็ตาม ข้าคิดว่ามีบางอย่างที่จะสามารถช่วยเจ้าให้ตามหาเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ อันที่จริงข้ามีเรื่องจะขอให้เจ้าช่วย เฮ้อ เจ้ารู้หรือไม่ว่าพ่อค้าทมิฬคืออะไร กลุ่มพ่อค้าทมิฬ ข้าไม่คิดว่าจะได้ยินชื่อนี้จากเจ้า พ่อค้าทมิฬ มันจะถูกรู้จักในฐานะพ่อค้าทมิฬ แต่จริงๆแล้วมันยากที่จะระบุตัวตนของพวกเขาเป็นคำพูด เป็นที่รู้จักกันไปทั่วว่าเป็นสมาคมของพ่อค้า แต่ทั้งหมดก็เป็นแค่ข่าวลือ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้นำ ขนาดหรือคนประเภทไหนที่รวมตัวในสมาคม สมาคมนี้อ่อนไหวกับข้อมูลที่เป็นผลประโยชน์ของตนเอง ไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าใคร ต่างก็รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าไม่มีที่ไหนที่สมาคมนี้จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ถึงแม้จะเป็นการค้ามนุษย์ที่ขัดต่อหลักศีลธรรมก็ตาม แต่ที่แน่ๆ มันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับกลุ่มห้ามังกร ในที่สุด ข้าก็ไม่อาจรู้อะไรนอกจากมันสัมพันธ์กับห้ามังกร ทั้งหมดนี้ก็เกือบจะเหมือนไม่ได้อะไรเลย นั่นก็จริง แต่เจ้าก็ได้รู้ว่าข้าเป็นใคร ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้สำหรับข้าที่จะพบพ่อค้าทมิฬพวกนั้น ยังมีทางอื่นอีกหรอ แน่นอน แล้วทั้งหมดนั่นข้ายังสามารถบอกเจ้าฟรีๆได้เลย ตามหลักความเชื่อของพรรคยาจก ข้อมูลทั้งหมดที่จะได้มาก็จะต้องมีราคาที่เหมาะสมใช่หรือไม่ ฮะ ราคาที่เหมาะสม สิ่งนี้เพียงพอหรือเปล่า ลูกแก้วประกายแสง ข้ามั่นใจว่าหนึ่งชิ้นของมันมีค่าเท่ากับพันตำลึงทอง เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นลูกแก้วประกายแสงที่สมบูรณ์ขนาดนี้ ไอ้หยา แน่นอนว่าลูกแก้วประกายแสงนั้นคุ้มค่าแต่ว่า เจ้าคิดว่าผู้เฒ่าแห่งพรรคยาจกจะอ่อนไหวกับลูกแก้วประกายแสงหรือ ฟังข้าให้ดี ยังมีอย่างอื่นอีกที่ข้าต้องการ ทำไมเจ้าจะต้องอายเรื่องเช่นนี้ด้วย เจ้าก็รู้ เมื่อสิบปีที่แล้ว ข้าเห็นวรยุทธ์ที่เหลือเชื่อ แสดงรูปปั้นสำริดมังกรทมิฬที่ฮยอนพยอง เป็นเพราะมันทำให้แนวคิดของวรยุทธ์ของข้าถูกทำลายไปตลอดกาล และข้าก็รู้ว่าการฝึกวรยุทธ์โบราณนั้นมันไร้สาระ และคำพูดสุดท้ายของตาแก่นั่นรั้งข้าไว้ไม่ให้ออกจากเซิ่งหยาง ลูกศิษย์ของข้ากำลังมา นั่นคือเหตุผลที่ข้ารออยู่หน้ารูปปั้นสำริดมังกรทมิฬ โดยไม่รู้ว่าด้วยวิธีใด และเมื่อไหร่ที่ลูกศิษย์ของเขาจะมา หนึ่งปีก็แล้ว สองปีก็แล้ว สิบฤดูใบไม้ร่วงผ่านมา สิบฤดูฝนที่ผ่านไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านพี่ ข้าเห็นรูปปั้นสำริดมังกรทมิฬแล้ว ทนอีกหน่อยทุกคน อีกนิดเดียวก็ถึงเซิ่งหยางแล้ว ตอนนั้นข้ารู้ในทันที วินาทีแรกที่ข้าเห็นเขา คนที่ข้ารอคอยมาตลอดสิบปี ลูกศิษย์ของตาแก่นั่นผู้ที่มีประกายตาเช่นเดียวกับเขา สิบปีที่แล้ว ดูเหมือนเจ้าจะรู้จักท่านอาจารย์ของข้าแล้ว ดังนั้นเจ้าจึงต้องการรู้ความลับพลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ใช่ไหม เมื่อพูดไปแล้วข้าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการที่สุด แต่อย่างที่ข้าเคยบอกเจ้าต้องจ่ายราคาที่เหมาะสมเพื่อที่จะได้ข้อมูล ถ้าเจ้าคิดเช่นเดียวกับข้าทำไมเจ้าไม่ช่วยอีกฝ่ายล่ะ เจ้าไม่สงสารหรือที่จะปล่อยพวกเขาไว้อย่างนั้น ข้ากำลังพูดในฐานะที่เราแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมกัน
Yeah, I feel blessed.
ข้าก็ชอบที่จะตกลงอย่างเท่าเทียมกับฮงมูกเยผู้อาวุโสแห่งพรรคยาจก พลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่นดังนั้น ข้าจึงไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ข้ารับปากว่าจะบอกทุกอย่างที่ข้ารู้ให้กับท่าน ข้า ฮงมูกเยผู้อาวุโสแห่งพรรคยาจก เจ้าจะต้องการพบผู้ใดก็ตาม ไม่ว่าจะกี่คน ข้าสาบานว่าจะสนับสนุนด้วยความสามารถทั้งหมดของพรรคยาจกอย่างเต็มที่
Day could be your final chance to act. You got only one life, live it right, don't hold back. Do exactly what you like, you gotta fight for your chance.
ตกลงตามนั้น